กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวมื้อนี้แม่น้องพลอยมาพบมาพ้อกับแม่น้องพลอยคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสคือเก่าพี่น้องอยู่แต่เฮือน เพราะว่าปวดแข้งปวดขา ล้มเลยไปหาน้ำเขียดแล้วก็เลยล้มก็เลยปวดขาว่าสิไปซักยาก็เลยบ่ได้ไป อยู่เฮือนเลี้ยงหลานนี่ เอ้ย มื้อนี้อยู่เฮือนเป็น พี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงบ่ลูก เลี้ยงดานเออเออเออ ห้าเดือนมีหยังขาคือสั่นบัดเดียว ฮะ ทุดน้องมาดู ไอ้โมก หวัดดีก่อนนี่เร็วๆ ทุจางามๆ พูนกราบเลยบาทที่นี่ อาจุย่างงามๆนะเร็วๆเออเอาเร็วๆ
แม่จะเบิกเอาอันนี้มัน
มึงน้อง
เอ๊ะมันอยากเบิกน้องแดงนะฮะ
นี่เบิ่งของเล่นน้ำพุก
มันอยากได้ของแดงสิ
หอน อยู่ในเฮือนเพิ่งเดินแต่ขาคือสั่นในสั่นบัดนี้ เออโอ้โอ้โอ้
มันอยากหนีของแดงเบียดเกบ้า
เข้าไปทางหน้าเข้าไปทางหน้า ลาไปอยู่น้องทั้งหลังคุณลูกอีลาไปอยู่น้องทั้งหลังมา เอออยู่มาค่อยค่อยค่อย เอาบึนบึนเร็วๆบึนบึน พอแล้วบ่ มาลองเพลงให้น้องฟังดูลองเป็นวะ อย่าเฮ็ดแน่นั่นอย่าเฮ็ดแน่นั่นน้องสิห่างออก เอาเอาเอาไปใส่บัดนี้เอาเออ
เอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋
เลี้ยงมื้อนี้เป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงหลานอยู่เฮือนไม่ได้ไปไส
จะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋
มันนิดหน่อยห้าเดือน ไปแล้วบาทนี้เอา มาเร็ว มาเร็วเร็ว
มาแล้ว
อุ้มได้บ่
อืม
อย่าอุ้มน้องได้น้องตกได้น้องหลุดมือได้
อืม ไปหาแม่เอาไป ไปแม่
คอยลูกคอยคอย
ไปเลย เด็ก
อยู่อยู่ อยู่
ๆไปหาผู้ไป
มาอยู่
ตีตีตี
พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว
ยัง
พอแล้วหน้าเต็มหน้าเต็มจอแล้วโทรศัพท์น่ะ หน้าเต็มจอโทรศัพท์น่ะ หน้าใหญ่เต็มจอเลย หน้าใหญ่เต็มจอเลย
เอ๊
พุ่น
เอ๊
นี่หยังบัด <laughs> นี่หยังเฮ็ดแนวนั้น บ่ โอ้ย นี่หยัง เออ เอา เอา โอ้ย เต็มจอ อะเต็มจอเลย อะเต็มจอเลยบ่ลูก เฮ้ยอย่ากินหลายเด้อ เด้อ อย่าตีกินหลายเด้อ เด้อ มันเกินแหละคนน่ะเด้อ ลดน้ำหนักเด้อ เด้อ อย่ากินหลายหลายเด้อ กินน้อยๆเด้อ อย่าหุ่นดีเด้อ เข้าใจปะ
ได้บ่
เออเข้าใจบ่ไอ้มกว่า มกก็
ได้อีกก็
ไอ้มกเข้าใจยี่บ่
ไปเลย
ไปใช้
ไป
เอาไว้ มาหยอกน้องดูนี่ ถามน้องดูนี่ กินหลายแท้ มาถามน้องดูน้องคือกินหลายแท้ นุ้ยไผนี่นะ อยู่ ของไผลูก ของไผ
ดู ดู ดูดู
มาอยู่แล้วมาลูก
ดู
อย่าบังพัดลมน้องมันฮ้อน แน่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 อย่าเฮ็ดแนวนั้นบ่งาม อยู่เอ้ยอยู่ อยากนอนละ เอาเอา เอาเอา อาจารย์ อาจารย์เอ๊ะ
แต่เจ้า ลูกเจ้าใส่กระลังแล้วที่ของเจ้าก็มาขายน่ะ
อาจารย์เอ๊ะ อาจารย์เอ๊ะ
มึงใครลูกมึง
อายุอยู่ใส่วะ เอามาอยู่อยู่ใส่วะ
ใครใส่
เอามาอยู่อยู่ใส่วะ เอามาอยู่ อยู่เอ้ย อยู่เอ้ยอยู่ มาอยู่เอ้ย กินไร เอาเป็นหมูแล้วลูก
มีผลได้
ลดแน่เด้อ อย่าไห้เด้อกลางคืนเด้อ
จะเอาเสือจะใส่ทอง
นอนแต่หัวแรงเด้อ เด้อลูกเด้อ โอ้ยโอ้ย จ๊ะ
ลืมเลิกคุณ
จ๊ะ จ๊ะ อาจ๊ะเอ๊ะ อาจ๊ะเอ๊ะ
ตาตาตาเลย
เอามาอยู่
มันก็เลือกมันก็ซื้อง่ายมาก
อายุกี่ให้ เดี๋ยวแม่น้องพลอยขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่ได้ไปไสเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านอยู่ช่องนี่ล่ะ อ่ะบ๊ายบายแม่น้องพลอยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้ออ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจ๊ะเอ๋ อ่ะยิ้มหน่อยเร็วนะได้ได้เออ ว้ายแลบลิ้น อะเด้อเด้อเด้อ อะเด้อเอ้ย
เดินมามองเจ้าเลย